เป้อุ้มเด็กกลายเป็นอุปกรณ์จำเป็นไปแล้วสำหรับคุณแม่ยุคใหม่ที่ต้องพาลูกน้อยออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกันบ่อยๆ แต่จะให้อุ้มลูกทั้งวันมีหวังปวดแขนปวดหลังกันแน่ๆ ซึ่งเป้อุ้มเด็กนี่แหละค่ะ ผู้ช่วยที่ดีของคุณแม่ วันนี้ Super Nanny จะมารีวิวเป้อุ้มเด็ก i-angel รุ่น Dr.Dial รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมการใช้งานที่ถูกวิธีค่ะ Super Nanny สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Super Nanny กับบอมเบย์มาพร้อมกับนี่เลย เป้อุ้มเด็กรุ่นใหม่ล่าสุดของ i-angel ค่ะ แบรนด์ดังจากเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเป้อุ้มเด็กรุ่นนี้นะคะ เขาก็มีชื่อว่า Dr.Dial ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเพิ่งได้รับรางวัลสาขา Best Baby Carrier จาก Amarin Baby and Kids Award ในปีนี้ด้วยค่ะ การันตีได้ว่าใช้งานดีจริง ๆ ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้อุปกรณ์อะไรมากันบ้าง นี่เลยแบบใหม่แกะกล่องมากๆเลยนะคะ เปิดมาถึงเราก็จะเจอนี่เลย ตัวเป้อุ้มค่ะ ซึ่งตัวเป้อุ้มอันนี้นะคะ เขาก็ผ่านการฆ่าเชื้อและซีลมาในถุงอย่างดีเลยนะคะ ถัดมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิมันคืออะไร นี่เลยถัดมานั่นก็คือแผ่นซับน้ำลายค่ะ ซึ่งแผ่นซับน้ำลายอันนี้นะคะ เขาก็ทำมาจากผ้า organic cotton ค่ะอ่อนโยนปลอดภัยปราศจากสารฟอกขาว และสารที่เป็นอันตรายต่อผิวของลูกน้อยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากคุณแม่ใช้ไปแล้วเนี่ยเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะ ก็สามารถซักทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือคู่มือการใช้งานค่ะ ซึ่งคู่มือการใช้งานอันนี้นะคะ นี่เลยเขาก็จะบอกถึงวิธีการใส่แล้วก็วิธีการถอดรวมไปถึงวิธีการทำความสะอาดเป้อุ้มรุ่น Dr.Dial ไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวคุณแม่มาดูวิธีการใส่เป้อุ้ม i-angel รุ่น Dr.Dial พร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่ให้นำ hip seat กับสายคล้องแขนต่อหัวซิปเข้าด้วยกันรูดซิปจนสุด จากนั้นย้อนหัวซิปและกดลงเพื่อล็อกซิป เพื่อไม่ให้เสียดสีกับผิวของลูกขณะอยู่ในเป้อุ้ม ติดอะไหล่2จุด หากต้องการปลดล็อกออกให้กดตรงกลางลงสำหรับ hip seat ของเป้อุ้มรุ่น Dr.Dial มีการรับรองจากสถาบัน IHDI และโฟมด้านในเป็นแบบ dual foam ปลอดภัยต่อสรีระของลูกน้อย ไม่ทำให้ขาโก่งและสะโพกเสียรูป เบาะโฟม ลดแรงกดทับบริเวณหน้าท้องของผู้อุ้ม ไม่กดทับแผลผ่าคลอดค่ะ สายคาดเอว จะมีไซส์ซิปตั้งแต่ S M L XL สามารถปรับไซส์ได้ตามขนาดเอวของผู้อุ้มค่ะ การปรับไซส์ตามขั้นซิป ให้ต่อหัวซิปเข้าด้วยกัน จากนั้นรูดซิปขึ้นจนสุด ตบซิปย้อนกดลงเพื่อล็อกไว้ ก่อนสวมสายคาดเอวทุกครั้ง ให้คืนความยาวสลิง ด้วยการจับฐานตัวหมุน ดึงขึ้น ทำมุมตรงเพื่อปลดล็อกสลิง แล้วดึงสายคาดเอวด้านแถบกาวจนสุด ทั้งนี้ก่อนอุ้มลูกนั่งบน hip seat ให้ติดแผ่นซับกันน้ำลาย กันนมเลอะ คราบอาหาร ด้วยการติดแผ่นซับตรงด้านหน้าของเป้อุ้ม ต่อมาเป็นการสวมสายคาดเอวค่ะ โดยให้แถบกาวอยู่ข้างเอวฝั่งซ้าย แปะแถบกาวให้กระชับแล้วล็อกเข็มขัดค่ะ จากนั้นให้จัด back support และโฟม hip seat ให้อยู่กลางลำตัว หน้าหลัง ในส่วนของ back support เป้อุ้มรุ่น Dr.Dial ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกสรีระของผู้อุ้มค่ะ โดยมีผล test รับรองว่าช่วยลดแรงกดทับได้สูงถึง 54.1% ไม่ปวดหลังแม้ต้องอุ้มลูกนาน หรือลูกมีน้ำหนักตัวมาก คุณแม่ก็ยังรู้สึกสบายที่หลังค่ะ อุ้มลูกนั่งบน hip seat ซึ่งจะจัดให้ลูกนั่งหันหน้าออก หรือนั่งหันหน้าเข้าอกคุณแม่ก็ได้ จากนั้นให้สวมแขนเป้อุ้มทีละข้าง โดยมืออีกข้างประคองลูกไว้ค่ะ ล็อกแขนเป้อุ้มที่ด้านหลัง โดยใช้ตัวล็อกแม่เหล็ก คุณแม่สามารถเลื่อนตัวล็อกให้กระชับได้ หรือจะปรับความสูงของสายได้ตามแกนสำหรับระบบล็อกแขนเป้ด้านหลัง เป็นแบบ One Touch Magnet Buckle เพื่อความสะดวกของคุณแม่ในการสวมใส่เป้ได้รวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยค่ะ หากต้องการปรับเป้อุ้มให้กระชับ สามารถกระตุกสายเป้บริเวณใต้แขน ด้วยการกระตุกเฉียงมาด้านหน้าทำมุมประมาณ 45 องศา และถ้าหากจะปรับสายคาดเอวเป้อุ้มให้กระชับ หรือให้ผ่อนคลายออกขณะที่ลูกอยู่บนเป้อุ้ม ให้ปรับที่ตัวหมุน Dial System บนสายคาดเอวได้ในหนึ่งปุ่มเดียวกัน ซึ่งตัวหมุนนี้เป็นนวัตกรรม Dial Fit System ค่ะ วิธีปรับตัวหมุน Dial System ให้กดตัวหมุนลงเพื่อล็อก แล้วหมุนมาด้านหน้าตามลูกศรเพื่อให้กระชับขึ้น และการทำให้เป้อุ้มคลายออก ก็ให้ดึงฐานตัวหมุนขึ้นมามุมตรง แล้วหายใจเข้าให้หน้าท้องขยาย เมื่อปรับจนได้ระดับที่รู้สึกสบายแล้ว ก็ให้กดตัวหมุนลงเพื่อล็อกค่ะ และเพิ่มความเย็นสบาย ลูกน้อยไม่ร้อนอึดอัด ให้เปิดซิปตรงด้านหน้า 3D Air System จากนั้นให้หมุนขึ้นแล้วล็อกไว้ด้านบนค่ะ Sleeping Hood ด้านบน สามารถดึงกางออกเพื่อช่วยประคองศีรษะลูกเวลาหลับ หรือสำหรับกันแดดกันละอองน้ำ โดยล็อก Sleeping Hood ไว้กับตัวล็อก ที่อยู่ตรงบริเวณสายคล้องแขนด้านหน้าบนไหล่ค่ะ เป้อุ้ม i-angel รุ่น Dr.Dial นะคะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณแม่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ลูกอายุแรกเกิดเลยนะคะ และรับน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลกรัมเลยล่ะค่ะ ลูกก็น่าจะประมาณอายุ 3-4 ขวบนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยต่อสรีระของลูกน้อยค่ะ ที่บอมเบย์รีวิวเป้อุ้มเด็ก i-angel รุ่น Dr.Dial ให้เห็นถึงความสะดวกสบายน่าใช้ขนาดนี้นะคะ คุณแม่ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะคะสำหรับวันนี้รายการ Super Nanny ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้
Amarin Baby and Kids.